เสื้อซี่สมพูโสดเดินน้ำพี่น้องเงินนี้โสดยานะจะบอกให้ว้าวเปกอัไรฝรั่งจะบบอจักบอกสเปกฝรั่งนี่แหละมาเด้อกินเข่าพี่น้องเตะกระติกเก่ามันกรจุเอาไม้เนืองสองซ้ำไม้มานนนเนืองสองซ้ำ ขนาือไว้แล้วคนละช่องอาจเอนังวเสาะสิน่ออนนะแคป,ป่วเนาะเคยเนาะบำนุกแถวบรรยากาศย,ยูไฮยูหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดียินดีตอนแ้วขอสู่สองน้องดดดสายกินนี่สายสมางอ่อนไหมคะ ฮ่าฮ่หมาอ่อนมา,ามนตามันจุดเป็นตี๋ๆเลยเฮร้านมาเอาอันนี่พี่น้องเอาหมากระทินให้กองเบังหน้าย,ยาวะหันงาตัวนะน,น่ะโดนลงเวงกันเลยเออ,อ,อวันนี้ก็มาเกี่ยวเขา,าสบายดีน้องซอยดุ อา่าลุงปอมเนาะลุงปอมปะปอมข้อพย์กระซุกนี่ใจเขางั้นนั่มแต่เขารอ <c oughs> <c oughs> อะขึ้นมาโดน <c oughs> เออดึงร่งมาเลยค่ะ <c oughs> อันเนิ่นะ <c oughs> จฏิาหาริคนติด พาความแซงไปเดาะยิงอีเด้อพี่น้องไปยิงนกยิงหนูไปถึงเป็นยังไงวะโอ๊ยมันบีบตากระตาแตกซะเก็บอันนี้ไม่ใช่หมากอ่อนมันนี่นะมันแกแล้วอันนี้มันย่ำบ่ได้แล้วมันเหนียวนี่น้ำเบิ้งเนี่ย มันอยากเงียบเลยเก็บเอาเก็บเอาฮะชนหั่นมาดิเก็บเอาฮะอืมอ้าวจับกล่องนี่ค่ะยี่สิบอนสวายดีสวัสดีพี่น้องอิเทอรเดอรหลังจากที่เฮาไปดงคลิปมาสองสาหมึกเลยเนาะค่างานดองเนาะได้คนกสิ เห็นในคีบ่าคำแซงด้นพี่นอกสาย้งนี่คีบ่าคำแซงน้องดดดเห็นบนเตื้นขัวเนาะกะเ็เลยบดเลขายคิปคือเบิ้งเยียปลายนะเนพี่ีอกแต่กับบ่มีเวลาดินหัหนัพแนงนะว่ากล่องนี้อันเดียเนาะกันสิจ้ากล่องกับบมีไพาเฮ็ดกินเนียสนอพาเนมันเนาะ มนิห้าสี่เ็ดไมโน่ต่ำมะละหง <ทำ S 1> อีกแล้วมาละหง <laughs> มาละหงม,มันบวมไม่หยอด้วย <c oughs> น,นั้ไอยังวะ <c oughs> อ้าปราชาคิดนะมันะไหนพาพยาพามพาพยาพ,าพยาป๊อก๊อกไม่น่ากันเดส้มต่ำคนคคกยักษ ภาพยาป๊อกป๊อกรายการวันเกิดไอ้พึ่งอนนะไน่เอฟส,สี่ามาป่ะคือผมไปวันเกิดโมเสียห้าเสียเพง่งเนาะก็คือเฮาค่างานผูกแขนผิดดอกมันบ่มีไผรเดือยเพื่อนนี่นะเอือยอ้ายกายยุไผ่เบิร์ดก็คือกล่องจอมือแล้วก็ได้บ่ได้ไปแต่ว่าอันเฮาโอนเงินผูกคอต่อแขนไปแล้เนาะ ของวันวันเกิดมีโอกาสก็จะเลี้ยงกันไหม่เนาะมื้อนี้จะมาเห็นไงคอยมาเบิ่งพวกเกี่ยวๆเขาก็พาด้านข่อมาดินเอ้าป๊บมาเลยพูไปไงมาพี่อยู่บ่ไปเอาให้มันแก่เขาอ๋พี่โอ๊ยมันแก่บ่เดี๋ยวโอ้ย กับมูส mm ั hmm. no, no, no. No, no. ่งนี mm ่เนี่อนยางไปนีแกเลยว่าซ้ำตีกวาเอาดิเหรอน่นอยยางพุ้น้แกน้ำเ่งาพแเลสบายดีเอ็ซนตีนี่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 เงี้ดสบวบนวลนี่สบายดีเด้อพี่น้องพีน้องีแกเด้ม ใช่ป้องดอกดไม้เลยสลัดหัอร้านแม่ร้านติดดูแต่งหานใหม่น้ำไปอยู่หืน่นเอะ่ะก็เลยหัวมานำ้ำม<อ>ที่ด่าและอยุ่สียเอาเมียน,นอนแล้วเมียเป็นให้วาสันยาวกันขอเกือกขื่นแลนไปทางมีญย่กันแลนนั่ไปเอาละติดดูด่ดีอยู่จะนั่มดุ เจะเป็นเ็มเวลาจะปลูกเลยนะป่าไม่ได้ีเขาเขาได้เห็ดกินมาเลยบ่ะอืมเคบสองุณเลยสุไรโดันกะจาะกรองดีมือกาะดง่ายมาแล้วจะไปกินี่เบิ้งร้านกันกินหลายหลายมีแต่ปูกินหลายเห็ดเปียหน่อยรานก็ได้มีแต่พอยแล้วตอนนั้กินไรก็โมนี่ กินล่กูม่เกิดยากูมูเกิดยากูมูอยู่ในห้าง,<ะ>องเ,าเอาลานอือตี้กินลาแล้วเ,เอาลานเนหนมาเ,าเอาลาปมื่มตื้นเปก <c oughs> ้วยบันนี่ี่จะพูคางนร้านก็ได้ไปก้วยเไปปุกล้วยไหมคือไรอันาเบลน่กัสองรัดนากินบบสามสีมาไดิหาดิลากินเลยเ่าวราะท่านชุดขาะ ยิ้มไหมลิ้มน้องเวกันมันแรงเลยเวแรงกรมัอะไรพี่น้อกนะด้างมากผกายเนี่ยจะดักแบบแบบน้แบบน้สลั่นี่ลูกแล้วโน้ตสองโตพี่น้อกอีงกนนุกติ๊กติ๊ก ขายจะงีก็ะมีแค่นั้นนะขายหือหรอน้ำเสียเอาไปเกี่ยวขาวเปี่ยวเด้ยวะเด้ยะท่างเลยเป็นหยางเป็นหยางเป็นหยาง ตังนาแล้ว <blunt> ล <animation> mm. uh ่าเราด้เ oh. อ um. mm. mm. uh ็งนซองตาเลยตาเครื่องนี่นะใช่ตาเครื่องกันเออเครื่องตากะตุ้นนะเล่กไม่ใจทอน่แต่วันนนใชแล้มันกะบูชอนวะพูดละชุดหน้าในหน้าพดอะร่าใช่จังเลย หน่อยจมูกคุณแม่พี่น้องเอ้ยสาจะขล้องคนคือเนี่ยกินหลายอย่างมากก่อนเมื่อเห็นกนลิ่นโมเมนต์สูงกดเมียงปลาเมียงปลาพ่อฮ่ากระโดดคนเมียงปลาเออเมียงปลากิ๊ดมุมเมียงปลาโอเคพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยยังสุดต่ำหงุหงินเขาเนาะเล่นทิ้งนำ้ำมาเล่นทิ้งทิ้งเล่นทิ้ง ว้าวนีมีปลานวใส่ดปสัตะวันน่ารูนะไปดูไปนีปไปไหนสวัสแทบได้ปลาไใส่ประแดกลงไปได้แล้วน้ำปลาเก็บหัวแลนิดนึ่งใส่ปร้อยซ้นี่บัวบัวเวียงก่นนี่ใส่ละบัวแหงน้ำหมานนอน ให้ป้อนให้เจ้ายานี่แกล้งเหรอจะมาเาโบเห็นแดดเมื่อกี้ฝนตกฝนหยิบหยิบเมื่อกี้นี่ล่อารมณ์นะเดี๋ยวให้ใหญ่กับพ่อท่นสเนาะเบื่ออกับ่นสุดสมิเะเกียแต่ดแต่กไหววันนทาไมนี่ด่างบอกว่รักสุด วันโอวันสุดโอ้ได้ยุวันสุดพ่อเบากันได้ไปาี่โหาวุงท่านจะไปขีนิกีมีแล้วไปตลาดแล้วไปเห็นยังแต่เลือกเถอไทยมได้ม่งยังไหนไปขีินิกลุงมอไปรวดโอ้ มาตูดควบคุมดูแลเจดบมือพี่หนองม้าใจมาหมียรสิ่งเดียเจ็บกระออดาเข้ามาหากระออด้ไหลลงแม่มาหน่อยมาใหญ่งังน้ำตาลเมื่อกี้นี่แม่ลงมาน้ำตาลนบอยจกียังแม่นำตาลเ้ ไปกันบต้มต้มต้มไปกน้อ่หเอ้องนะจ้องเลืมาเลยค่ะมาพูใหญ่อะ่เนี่ยสิว่ารดกันสวขจะได้เด้อนตามเดลเอยน้ำตาส พยากินเดย์พยาสลัดแคกแมนเจวแมนใส่เบิร์ดวันนะโหดูร้านกระดาสีดองเเสื้อสีชมพูโซด้ดินนพี่ี้องเินี้โจยานะจะบอกให้ว้าวยังโซโซิงจรง

คนละสองอันยินบอกูจะพอห้าเสียแล้วพี่ขอรับอันหนึ่งก็เจ้าหันเบอร์มอันแล้วนนว่าขี้เหขนาดขเหยียนาี่เนา้เนาดนม่าเนมาน่บานึมีท่าเข้าทำยังหายน่นมเมาเป๊ะเนมาเมียเนมาพีเร็วม เอาไปเอา่เอาไ้หนึ่งสองเตมไ้มาหน่งหนึ่งสองสตมอีแหละกงมือนั่รกินขาวกับตำมะฮงจานเพลินานแรกต้มไก่ปะ ไก่อะไรกัเอาลแล้วเอานั่งเลยลมามมม,มีบอลขา่าพี่มานกอนหอยที่เราเลยคนอยากแก้เสือเด้อตัวแหละหละกินข้าวเกี่ยว หอดแต่ตัวมันสุกนี่พี่น้องเลยกัพทักอนพักพรยังมันหนักคำบอดแดงเหืออะบอกฮาว่าไกยินบ่นเลยคือสิงามเติบเยอะน้ออยู่แถวโน่นกะงามงามก็ปีกายพี่ซื่นแต่ละปีมันเหียนมาป้อมสมเรียนได้ทสเฮาหัวจัก ซาไปตจละปีไรจะสอบซะขี้ศิวบดายขี้สิวบดาย้อถวบุงมนนามันสิวบดาเนาะดูถ้าบุงมามันก็เป็นอ่าอยู่บ่เป็นมันจะเททึ่งแลวมันมีเสียตะหงอนเย็นทองนได้นะครับบอลดับอลไปดัอบ กินบล่ให้เขาแจ้ง่อยก้อบเลำใบเต็มกระมือขอยเงี้ยงเจี๊บเจีบเบเจบบโอ้ยแค่สั่นหละ้แล้วไงไหวท่านบอ่านคนละสองอันนให้แล้วตแลวละสอันโอ เออนละสองอันไช่แล้วม่น่ากอันนึันตน้ื่อไ้แล้วคนละสองอันจัเฮออยกินน้วล้างงอเด้อจะอันเดียวเงี้ยอู้ยบยอยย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 ยบยย

จะได้มามตัยาเลยยาออากิดวิิไม่นกอบมันเป็นแบบสีนงำมาได้แทงๆก็มันจะหมอนสีสารสิคะแปลกจาน้ยกับันกีฮิวประเคริ่งขึ้นมาแล้วแหละต้มเคริ่งตะเลง

คอยคืนมาเดี๋ยวนี้ตัวไหนว่ามันเจ็ดปลาคิดอ่ะตัวใหญ่นสองลูกลูกป้ายสองลูกสองโตสองโตัเลกก็เกปลาเบิดแล้วเตือนเงาล ย่นงาดี่งจ่ของกยังดีเลดดียได้าอลไกัปานั่จะห้ายหไปเพราะว่าเจปสมาเลยเยังอีกแล้วตามตกตัวนึงเทไปู้ต้มสังะเอแกพ เท่าอึ้กับพุระอันสองอันไหนทำไมอกมาี่ออนอ่ะไปกินขเขาเดีกัสิลงเกี่ยวเขาตอนแรกจะนอนในเจ้ามุกเลยดิได้เราบาบ่ายมุกฮะซองครึ่งนะมั่งมน งันเก่านี่ประมาเก่านยิห่เ้สิม่งเนาะอกไปือง่ั้นประมาณบ่ายเนาะโอเคพี่น้องแวเงินบะอกินข้าว่พ่นองนี่กิบากระด้งเปโดงไปเกียวเลสองเยอคนขนาไปกันเดเกียว้นมนด้ โอ ah. uh, ้เมื okay, okay, ่อไม่คิดเบื i i um, k, ่ออะไรกนไปเด้เด้อเกี่ยวเขาไปไหว้ครับโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิ้างพี่น้องกดไลห์กูเสดเนี่เด้อกินข้าวกินน้ำกับตำมะฮงพี่น้องหรือกินชีโดงเกี่ยวเขาหน้าน้องดัดแล้วแล้วแต่ว่ามาเกี่ยวซอยดุงซอยป่าเนาะพอกันที่ไหนที่ไหนเด้อบาย